ความท้าทายอะไรนะคะ ที่คุณจะต้องเผชิญในปีนี้นะคะ คุณผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อันนี้จะเป็นข้อความนะคะ จากจักรวาลแล้วก็พลังงานไพ่แล้วก็พลังงานผู้อ่านนะคะ คอย guideline ให้นะคะ อาจจะไม่มีเรื่องบังเอิญลองรับฟังเป็น guideline แล้วก็แนวทางดูนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ หรือว่าคุยส่วนตัวมาบ้านเขียวได้ได้เลยนะคะ ความท้าทายอะไรนะคะ ที่คุณจะต้องเผชิญในปีนี้นะคะ เดี๋ยวขอเช็ค energy ของคุณก่อนนะคะ ว่าคุณอยู่ในพลังงานในปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าใช่ก็ไปต่อนะ เป็น Two of Wands สอง สองไม้นะคะ เหมือนลักษณะเหมือนรอจังหวะเวลา อืม การมองการไกล มีการวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเคย เหมือนคุณ คุณจะเห็นว่าไพ่เนี่ย ข้างหลังอาจจะเป็นควันดำๆใช่ไหม แล้วก็มีภูเขา ตอนบางคนอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเจออุปสรรคอยู่หรือว่าความท้าทายอยู่ หรือบางคนก็ผ่านมาแล้ว หรือว่าบางคนก็ ก็เผชิญอยู่แหละ แต่ว่าคุณจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้กำแบบไม้เท้าแน่นเลย แล้วไม้ไม้เท้าก็ ก็จะเป็นแบบเป็นไฟอ่ะ เป็น เป็นคบเพลิง เหมือนคุณกำลังมีความมุ่งมั่นที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้ประสบความสำเร็จนะคะ energy เหมือนแบบไม่กลัวปัญหาอุปสรรคอะไรแล้วอะพร้อมเผชิญหน้านะคะ ในบาง ในบางพลังงานอาจจะรอจังหวะเวลาด้วยนะคะ แต่ แต่ถ้าเกิดว่าใครติดความกลัวนะ ไพ่บอกให้ใช้ ให้ ให้ก้าวข้ามผ่านความกลัวตัวเองให้ได้นะ ในบางพลังงานอาจจะติดความกลัวด้วย เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ อืม ใครอยู่ในพลังงานนี้บ้างนะคะ เป็นธาตุดินเนาะ พฤษภกันมังกร อืม มันจะเป็นลักษณะเหมือนคนที่กำลังมุ่ง มุ่งมั่นนะคะ เอ่อ ในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ อ่า มุ่งเน้นไปในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์หรือว่าความมั่งคั่งในตัวเองอะไรเงี้ย อ่า หรือมองหาช่องทาง หรือมองหาช่องทางในเรื่องของการ ของการแบบ เอ่อ การขยายการเติบโตของตัวเองทั้งในเรื่องของด้านจิตวิญญาณแล้วก็ใน ในด้านของทางโลกด้วยนะคะ เป็นแบบนี้ไหม อืม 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 หรือบางคนก็มีวางแผนเกี่ยวกับเกี่ยวกับวางแผนเรื่องของการเงินด้วย แล้วก็ธาตุลมนะคะ ตุลกุมเมถุน energy ของการตัดสินใจ หนึ่งดาบนะ หนึ่งดาบของการตัดสินใจ การเผชิญหน้าต่ออุปสรรค แล้วก็ไม่กลัว เอ่อ ต่อปัญหาอุปสรรคนะคะ เหมือนพร้อมที่จะเผชิญหน้า เป็นคนที่มีความตรงชัดเจน เด็ดขาด อะไรเงี้ย เออ มันเหมือนกับคุณ energy เหมือนไม่ ไม่กลัวปัญหาอุปสรรค ถึงแม้ว่ากลัวแต่คุณก็พร้อมที่จะเผชิญหน้า อืม มันเป็น energy ของคนที่อยากที่จะเติบโต แล้วก็ไม่อยากที่จะอยู่ณจุดๆเดิม อะไรเงี้ย เออ นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ความท้าทายอะไรที่คุณจะต้อง เอ่อ ต้องเจอนะคะ ในปีนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ขอสามใบ ความท้าทายอะไรที่คุณจะต้องเจอ ลักษณะนะคะที่จักรวาลนะคะ แล้วก็ไพ่สื่อออกมาเนี่ยค่ะ ไพ่ก็สื่อถึงพลังงาน พูดถึงอำนาจหรือว่าความมุ่งมั่นนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความ กล้าคิดกล้าตัดสินใจสำคัญมากๆนะคะ ในปีนี้คุณจะต้องมีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ พูดถึง เอ่อ สองเหรียญเนาะ การจัดสมดุลในชีวิตนะคะ หรือการ balance นะคะ ในเรื่องของ การเงินการงาน แล้วก็ความรับผิดชอบต่างๆ คุณจะต้องรับมือพร้อมๆกันนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างในปีนี้นะ แล้วก็ต้อง เอ่อ จัดระเบียบชีวิตด้วย เอ่อ งานคืองาน เงินคือเงิน ชีวิตคือชีวิต อะไรเงี้ย มันต้องสมดุลกันนะคะ อืม ส่วนเจ็ดเหรียญเนี่ยหมายถึงการรอคอยนะคะ ความพยายามที่ผ่านมาอดทนนะคะ กับสิ่งที่คุณลงทุนไปแล้ว ทีเนี้ยความท้าทายที่คุณจะเจอ คุณอาจจะต้องเผชิญกับความยุ่งยาก ในการ balance ชีวิตนะคะ ในปีนี้นะ อันเนี้ยแน่นอนนะคะ ทางในเรื่องของการทำงานแล้วก็การเงินแม้แต่ว่าเรื่องส่วนตัว ต้องมี ต้องมี balance ชีวิตนะคะ อย่า อย่าแบบ เออ มุ่งมั่นหาเงินอย่างเดียวอะ ให้นึกถึงปัญหาสุขภาพด้วย แล้วก็จิตใจด้วย มันต้องสมดุลกันนะคะ อืม แล้วก็ ความอดทนนะคะ แล้วก็ความคาดหวัง คาดหวังนะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าความสำเร็จมาช้านะคะ และอาจจะตั้งคำถามว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันคุ้มค่าหรือไม่นะคะ คือไพ่เขาก็บอกว่าให้คุณเหมือนแบบมีความ ชัดเจนอะ หรือว่าโฟกัส อย่างชัดเจนอะ คุณจะไม่รู้สึกว่ามันจะคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่านะคะ ถ้าคุณชัดเจนแล้วโฟกัสชัดเจนยังไงมันเกิดขึ้นแน่นอน นะ อ่า แล้วก็ใช้นะคะ พลังในการตัดสินใจที่สำคัญนะคะ ในหน้าไพ่บอกนะ อืม ใช้อำนาจนะคะ แล้วก็พลังของคุณนะ ในการตัดสินใจให้ดีที่สุดนะคะ อืม ไพ่ใบนี้นะคะ ออกมาก็คือว่า เอ่อ จักรวาลเนี่ยเขาบอกว่าคุณนะคะ มีอำนาจอยู่แล้วนะคะ มีอำนาจในการควบคุมเส้นทาง เส้นทางของตัวเองนะคะ แต่ว่าต้องเลือกให้ รอบคอบนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณแบบเหมือนพลาด อาจจะเป็นสภาวะจิตที่ เอ่อ เขาเรียกว่ามันไม่ตั้งมั่นหรือมันไม่ชัดเจนมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าบนพื้นฐานของคุณนะเป็นคนที่แบบมีพลังแห่งการโฟกัสนะคะ แล้วก็ความชัดเจนยังไงสิ่งที่คุณ เอ่อ กำลังทำอยู่ยังไงก็ประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกแล้วก็คุ้มค่านะคะ กับการรอคอยด้วยนะคะ ไพ่นะคะ พลังงานไพ่และจักรวาลบอกมาว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ หากคุณสามารถบริหารนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ อืม แล้วก็สมดุลชีวิตนะคะ ได้อย่างดีนะคะ โอเค ลองเอาไปปรับใช้นะคะ ในชีวิตประจำวันของคุณดูนะคะ ที่สำคัญนะคะ ต้องมีสติในการเลือกคิดพิจารณาให้รอบคอบค่ะ ยังไงก็อวยพรขอให้คุณโชคดีทุกเส้นทางนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากช่อง Krusa.saruda ด้วยนะคะ